ก่อนที่เราจะไปดูเกมหาเงินกันนะครับสำหรับคนที่อยากรับบัตรทรูฟรีในกิจกรรม ทายเลข 3 ตัวท้ายสุดของบัตร True Money ก็จะประกาศผลวันที่ 28 มิถุนายนนี้นะครับวิธีการร่วมสนุกนะครับ กดมาที่เพจ Moto FOGAS ตามหาโพสต์นี้แล้วก็กดใต้ล่างเม้นทายเลข 3 ตัวหลักท้ายสุดได้เลยทุกคน ก็ขอกราบสวัสดีร่วมกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการแจกอั่งเปาแล้วกันนะทุกคนสำหรับคนที่อยากรับก็ดูคลิปนี้ให้จบนะทุกคนตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถรับได้แน่นอนนะทุกคนก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการถอนเงินออกจากแอปก่อนนะทุกคนแล้วก็จะมาแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปาแล้วกันนะทุกคนตัวนี้นะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่าผมแจกช่วงไหนเวลาไหนก็ดูคลิปนี้ให้จบโอเคเดี๋ยวผมก็จะกดเข้าแอปดีกว่านะทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในแอป TapCoin นะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมก็ทำการถอนออกมาแล้วก็แจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปาแล้วกันนะตัวนี้นะครับก็เป็นเกมหาเงินเข้า True Money Wallet หรือถ้าใครอยากเล่นนะทุกคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันทุกคนใต้ล่างคลิปนะตัวนี้นะฮะทุกคนก่อนอื่นนะทุกคนมาดูนะทุกคนการหาคะแนนของเราถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวจะสอนไปพร้อมๆกันเลยแหละทุกคนตัวนี้นะครับการเล่นตัวนี้นะครับก็จะเป็นคล้ายๆการดูวิดีโอทุกคนนี่เห็นไหมถ้า เราเลื่อนไปเลื่อนมาทุกคนตัวนี้นะครับให้หีบสมบัติมันเต็มนะทุกคนเราก็ทำการกดคลิกเปิดแบบนี้นะนี่เราก็จะได้รับคะแนนมาทุกคนได้รับคะแนนแบบนี้นะกดคลิกออกหนึ่งที่กดเปิดอีกครั้งนะนี่ตัวนี้นะครับหีบสมบัติตัวนี้ก็จะเป็นคะแนนนะทุกคนเป็นคะแนนที่เราจะสามารถรับได้นะมาดูนะทุกคนนี่ส่วนพวกป้ายพวกนี้นะทุกคนนี่ป้ายพวกนี้ก็สามารถรับได้เช่นกันนะเป็นลูกบอลวงกลมแบบนี้นะนี่พวกนี้นะครับนี่กดคลิกรับไปได้เลยนะ46เหรียญแบบนี้นะ มาดูนะทุกคนรางวัลของเรานะทุกคนนี่รางวัลของเรานะทุกคนก็มีที่ล็อกอินด้วยนะทุกคนนี่ถ้าใครอยากลองเล่นนะลองเล่นได้แหละทุกคนตัวนี้นะครับนี่เช็คอินตรงนี้นะครับ โอ้โหรับอีกทุกคนเดี๋ยวเรารอกาออกก่อนนะ นี่ไม่ใช้ตอนนี้กดคลิกออกนะรางวัลการหมุนก็มีนะทุกคนรางวัลการหมุนก็จะหมุนอยู่ที่10ครั้งต่อวันนะครับถ้าใครอยากหาเหรียญนะตัวนี้นะครับมาดูนะกดคลิกออกกดคลิกออกหนึ่งที่นะครับนี่ก็ลองทำได้นะทุกคนถ้าใครอยากลองทำดูหรือถ้าใครอยากเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้อยากเชิญเพื่อนก็สามารถทำได้นะโดยการกดที่เจ้าของนะทุกคนเจ้าของนะครับนี่จะมีคำว่าเชิญเพื่อนอยู่นะครับนี่คำว่าเชิญเพื่อนอยู่นะครับกดคลิกไปหนึ่งที่นะครับถ้าใครมีเพื่อนเยอะๆหรือถ้าใครอยากปั๊มผมไม่รู้ว่ามันปั๊มได้หรือเปล่านะทุกคนปั๊ม ID แบบนี้นะทุกคนตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะทุกคนว่ารหัสเชิญดูตรงไหนนี่ดูตรงนี้นะครับตรงใต้คำว่าเชิญเดี๋ยวนี้นะตัวนี้นะครับของผมก็จะเป็น 510320 ถ้าใครอยากใส่ก็จะได้รับคะแนนเพิ่มนะตัวนี้นะครับถ้าใครอยากใส่นะเลื่อนลงมาด้านล่างนะทุกคนก็จะเป็นผลคะแนนนะทุกคนหรือเหรียญนั่นเองนะทุกคนที่เราจะได้รับหลังจากการชวนเพื่อนนะครับเราก็จะได้รับเหรียญนะแล้วก็จะได้รับคูปองนะทุกคนเพื่อใช้ในการถอนเกมนี้นะทุกคนไม่ใช่เกมดิเป็นแอปนี้นะครับ จะใช้เหรียญแล้วก็คูปองนะทุกคนคูปองคล้ายๆว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมนี่แหละทุกคนนี่มาดูนะทุกคนว่ามันจะใช้ยังไงนะครับตรงนี้ ส่วน 30,000 เหรียญนะทุกคนส่วน 30,000 เหรียญหากเพื่อนของคุณนะครับทำการดูวิดีโอ 30 นาทีต่อวันนะทุกคนโอ้โหอย่างน้อย 10 วิดีโอโอ้โหอะไรมันจะเยอะขนาดนี้ทุกคนคุณจะได้รับ 30,000 เหรียญก็ยากเหมือนกันนะทุกคนยากเหมือนกันนะตัวนี้นะครับทำการกดคลิกออกนะนี่กดคลิกออกหนึ่งที่นะครับถ้าใครอยากเชิญเพื่อนนะครับส่วนการใส่รหัสนะทุกคนการใส่รหัสของเกมนี้นะเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูนะนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับเลื่อนลงมาด้านบนนะทุกคนนี่กดเชิญชวนนะทุกคนตัวนี้เฮ้ยทำไมมันใส่ไม่ได้ ผมคิดว่าผมน่าจะใส่ให้ ผู้ติดตามของผมแหละเขาพิมพ์บอกว่าใส่ให้ผมหน่อยผมก็ทำการใส่ให้นะตัวนี้นะครับน่าจะหมดแล้วแหละทุกคนตัวนี้นะครับการซื้อตรงนี้นะครับผมลืมไปทุกคนนี่เราสามารถทำการกดรับได้นะทุกคนนี่ตัวนี้นะครับสามารถกดรับได้นะมาดูนะทุกคน เราทำการกดขายตรงนี้นะครับเราจะได้รับเหรียญมาหาทุกคนนี่ได้รับเหรียญแบบนี้เราก็ทำการกดปั๊มเพิ่มทุกคนนี่ปั๊มเพิ่มแบบนี้นะ โอ้โห นี่คุ้มนะทุกคนมาดูเหรียญของเราอ่ะเหรียญของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ถือว่าเล่นง่ายอ่ะทุกคนถือว่าเล่นง่ายนะนี่ทำการกดโอเค1ครั้งนะ ตัวนี้นะครับจะใช้เวลาประมาณ 7-8 วันก็ขึ้นอยู่ อัตราการปั๊มของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 2,000 เหรียญนะครับทำการกดซื้อไปได้เลยนะนี่จะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับใครที่ อยากลอง ซื้อลองดูนะทุกคนจะหักจากเหรียญของเราแหละทุกคนก็จะปั๊มนะทุกคนคล้ายๆว่ารอเหรียญถอนนั่นแหละทุกคนตัวนี้นะครับเราจะได้กำไรกลับมานะส่วนการขูดตรงนี้ก็ผมไม่เคยเล่นนะมาก่อนเดี๋ยวเรากดดูดีกว่านะ นี่มาขูดลองดูทุกคนเราจะได้อะไรนะมันจะได้คะแนนนะทุกคน นี่ เราจะได้รับ25เหรียญนะทุกคนเพื่อใช้ในการถอนจะประมาณนี้แล้วกันนะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมก็ทำการถอนเลยแล้วกันนะทุกคนเพื่อไม่ให้เพื่อนเสียเวลานะกดคลิกนะหลังจากนั้นกดที่ถอนนะเห็นไหมตัวนี้นะครับคูปองของเรานะครับจะใช้คล้ายๆว่าเป็นค่าธรรมเนียมสำหรับคนที่ถอนน้อยๆนะครับจะใช้40คูปอง30คูปองแล้วก็60คูปองแบบนี้นะครับจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่1บาทนะทุกคนจะใช้ไม่เยอะนะจะใช้ไม่เยอะนะครับการเติมก็จะเป็นการเติมเข้าซิมก็มี PayPal ก็สามารถถอนได้นะครับ โอ้โหอะไรมันจะเยอะขนาดนี้ทุกคนดูดิ ขั้นต่ำอยู่ที่8ดอลลาร์แล้วก็สูงสุดอยู่ที่40ดอลลาร์โอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมไปทำการถอนแล้วก็จะมาแจกเพื่อนๆแล้วกันนะตัวนี้ผมจะทำการแจก100คนนะครับตรงนี้นะแจก100คนประมาณ120บาทนะครับตรงนี้นะครับสำหรับคนที่อยากรับแล้วกันนะตัวนี้นะ โอเคนะทุกคนส่วนเวลาในการรับนะครับส่วนเวลาในการรับนะก็จะแจกช่วงเวลา 1 ทุ่ม 40 นาทีทุกคน 1 ทุ่ม 40 นาทีสำหรับคนที่อยากรับก็รอรับได้เลยนะโอเคทำการกดถอนไป1ทีทุกคน กดถอนเงินออกทันทีนะครับตรงนี้สำหรับคนที่ยังไม่ใส่เบอร์ wallet ก็ทำการใส่ไปได้เลยทำการกดส่ง1ทีนะครับนี่เขาก็จะเขียนบอกว่าให้เรานะครับทำการรอ 1-7 วันนะครับทำการกดโอเค มาดูนะทุกคนมาดูนะทุกคนตอนที่เราทำการถอนเห็นไหมนี่ทุกคนตัวนี้นะครับเงินน่าจะเข้าประมาณ 1-7 วันนี่แหละเราก็ทำการรอนะตัวนี้นะครับเงินเข้า 100% นะทุกคนผมก็ถอนมาตลอดนะครับถอนมาตลอดนะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อทำการรับดีกว่านะทุกคนว่าวิธีการรับจะรับยังไงนะทุกคนโอเคนะทุกคนมาดูนะทุกคนว่าการรับจะเป็นยังไงนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนแปลงสักหน่อยละกันนะทุกคนกดสุ่มละกันนะทุกคนตัวนี้นะครับเมื่อเพื่อนทำการดูคลิปของผมอยู่นะครับก็ฝากกดติดตามนะทุกคนกดติดตามแล้วก็กดไลค์นะทุกคนครบ100เมื่อไหร่นะทุกคนแล้วก็คนดูครบ 2,500 คนนะครับผมก็จะทำ EP ต่อไปนะครับตรงนี้เมื่อเพื่อนๆนะทุกคนทำการกดคลิกที่ใต้ล่างคลิปนะครับนี่ใต้ล่างคลิปตรงนี้นะนี่เนี่ยตัวนี้นะครับ กดคลิกเพิ่มตรงนี้นะครับจะมีลิงก์ ใต้สีแดงๆอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเพิ่มเข้าไปนะทุกคนตัวนี้นะครับทำการเพิ่มเข้าไปนะตัวนี้นะครับผมก็จะทำการทิ้งลิงก์4ลิงก์4 choice ให้เพื่อนทำการเลือกนะตัวนี้นะครับท่านเพื่อนกด คลิกเข้าไป1ที่นะทุกคนเนี่ยสมมติเพื่อนทำการกดคลิกเข้าไป1ที่นะครับไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะผมทำการสุ่มนะครับกดคลิกเพิ่มนะครับกดคลิกเพิ่ม1ที่นะถ้ามีนะครับผมจะทำการเขียน พิมพ์นะทุกคน EP น่าจะเป็น EP ที่ 14 นี่แหละทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะ EP ที่ 14 เพื่อนๆก็สามารถกดคลิกรับได้เลยเดี๋ยวผม ทำการกดคลิกดูก่อนนะทุกคนกดคลิกดูก่อนนะทุกคนตัวนี้เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะทุกคนตัวอย่างเท่านั้นเดี๋ยวผมพยายามหาก่อนนะทุกคนไม่รู้ว่าอยู่ลิงก์ไหนนะครับ เดี๋ยวผมหาให้เพื่อนดูนะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ โอ้โหทำไมกดไม่โดนเลยอ่ะทุกคน เอาตัวแรกแล้วกันนะทุกคนตัวแรกแล้วกันนะ ไม่เจอทุกคนไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการวางลิงก์ไว้แล้วกันนะทุกคนตัวนี้นะครับสำหรับคนที่อยากรับก็ตามนี้เลยแหละทุกคนตัวนี้นะครับผมจะทำการทิ้ง choice ให้เพื่อนทำการเลือก4 choice นะครับเมื่อถึงเวลาทำการแจกนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ใดลิงก์หนึ่งนะทุกคนใต้ล่างคลิปของวิดีโอที่เพื่อนๆทำการเลือกนะครับตรงนี้สามารถเลือกได้เลยนะทุกคนตัวนี้นะครับจะทิ้งไว้1ลิงก์เท่านั้นเขียนบอกว่าลิงก์รับอั่งเปาฟรีนะทุกคนตัวนี้นะครับสำหรับคนที่อยากรับนะครับตรงนี้ก็เลือก choice ให้ถูกด้วยละกันนะครับตัวนี้ก็เฉลี่ยกันไปนะครับสำหรับคนที่อยากรับ เข้ากระเป๋า wallet นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะทำการสร้าง บัตรทรูกันเลยดีกว่านะทุกคนไม่ใช่บัตรทรูดิทุกคนเป็นอั่งเปานะ โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใน True Money Wallet นะครับเดี๋ยวผมก็ทำการกดสร้างอั่งเปาแล้วกันนะทุกคนก็จะแจก120 บาทนะทุกคน120 บาทจะแจกไม่ค่อยเยอะนะครับตรงนี้ค่อยๆ แจกไปนะครับรับได้ตลอดเลยนะทุกคนตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะทำการแจก100คนนะครับสำหรับคนที่ติดตามผมนะตัวนี้นะครับทำการกดสร้างซองนะครับสำหรับคนที่อยากรับนะครับก็ดูเงื่อนไขดูอะไรด้วยนะทุกคนตัวนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะพลาดเวลาไปนะครับตัวนี้มันอาจจะหมดก่อนก็ไม่เป็นไรนะเราติดตามคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำการแจกเรื่อยๆแน่นอนนะทุกคนตัวนี้นะครับสำหรับคนที่อยากรับอั่งเปาก็รอรับได้เลยนะทุกคนโอเคนะทุกคนถ้าใครอยากเล่นแอป TapCoin ก็สามารถเล่นได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้แล้วกัน โอเคท่านเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้หรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ